Final Destination 7 ตายต้องตายโกงความตาย เริ่มต้นจากอเล็ก บราวนิง นักเรียนชั้นมัธยมปลายที่กำลังจะเดินทางไปทัศนศึกษากับเพื่อนที่ฝรั่งเศส ด้วยเที่ยวบิน 180 ซึ่งในระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินนั้น ก่อนที่เครื่องจะออก อเล็กได้เห็นภาพนิมิตว่าเครื่องบินจะระเบิดกลางอากาศ หลังจาก take off ไม่กี่นาที Final Destination 2 โกงความตายแล้วต้องตาย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากภาคแรก 1 ปี เป็นเรื่องราวของกลุ่มผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งใหญ่ที่ถนนหลวง Route 23 โดยเหตุการณ์เริ่มจากคิมเบอรี่คอร์แมน สาววัยรุ่นที่กำลังเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ได้เกิดเห็นภาพนิมิตว่าจะเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ Final Destination 3 โกงความตายเยอะความตาย เริ่มต้นขึ้นในสวนสนุกแห่งหนึ่งในรัฐเพนซิลเวเนีย โดยเวนดี้ คริสเตนเชน และเพื่อนๆที่กำลังจะเล่นรถไฟเหาะ Devil Flight แล้วจู่ๆเวนดี้ก็เกิดเห็นภาพนิมิตว่ารถไฟเหาะจะเกิดอุบัติเหตุจากรางพัง และทำให้คนบนรถไฟตกจากรางตายอย่างสยดสยอง